ในพระคัมภีร์ไบเบิลคริสเตียน พระกิตติคุณลูกาบทที่หนึ่ง เริ่มต้นด้วยการอุทิศถึงเธโอฟิลัส เล่าถึงคำพยากรณ์เกี่ยวกับการประสูติของยอห์นผู้ให้บัพติศมาและพระเยซูคริสต์ ผู้เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของโลก ปุโรหิตผู้สูงวัยเศคาริยาและภรรยาของเขาเอลิซาเบธไม่มีบุตร Break them zomten hams ขณะที่เศคาริยาปฏิบัติหน้าที่ในพระวิหาร ทูตสวรรค์กาเบรียลได้ปรากฏกายขึ้น และประกาศว่าเอลิซาเบธจะให้กำเนิดบุตรชายชื่อยอห์น การที่ยอห์นไม่ดื่มเหล้าองุ่นสอนว่าเราไม่อาจเปี่ยมด้วยพระวิญญาณและอิทธิพลฝ่ายโลกพร้อมกันได้ จึงต้องแยกตัวเป็นภาชนะที่บริสุทธิ์สำหรับพระเจ้า ด้วยความชราเศคาริยาจึงสงสัยในข่าวสารของทูตสวรรค์ ท่านจึงถูกสาปให้เป็นใบ้จนกว่าคำทำนายจะเป็นจริง ไทกาฮา หกเดือนต่อมา ทูตสวรรค์กาเบรียลองค์เดียวกันได้ไปปรากฏกายต่อหน้าหญิงสาวชื่อมารี ทูตสวรรค์กาเบรียลแจ้งแก่มารีว่าเธอจะตั้งครรภ์ บุตรชายชื่อเยซู พระองค์จะทรงเป็นทั้งพระบุตรของพระเจ้าผู้สูงสุด และผู้สืบเชื้อสายของกษัตริย์ดาวิด และจะทรงครอบครองเหนือวงวานของยาโคบ ตลอดไปเป็นนิจ มารีตอบสนองด้วยความเชื่อฟังและยอมจำนนโดยประกาศว่า ข้าพเจ้าเป็นทาสีขององค์พระผู้เป็นเจ้า ขอให้เป็นไปตามคำของท่านเถิด การยอมจำนนของเธอแสดงให้เห็นถึงการมอบถวายตัวโดยสมัครใจ มารีไปเยี่ยมนางเอลิซาเบธญาติของเธอ เมื่อได้ยินคำทักทาย ทารกในครรภ์ของนางเอลิซาเบธก็ดิ้นด้วยความยินดี นางจึงอวยพรแก่มารี ซึ่งมารีได้ตอบสนองด้วยบทเพลงสรรเสริญพระเจ้า เมื่อเศคาริยาเขียนชื่อบุตรชายว่า ยอห์น เขาก็กลับมาพูดได้อีกครั้ง และเผยพระวจนะว่า ยอห์นจะเตรียมหนทางสำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้า เด็กชายยอห์นเติบโตขึ้นในถิ่นทุรกันดาร มีจิตวิญญาณที่เข้มแข็ง รอคอยเวลาที่จะปรากฏตัวต่ออิสราเอล เมื่อเด็กนั้นเติบโตขึ้น เขาอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดาร และมีจิตวิญญาณที่เข้มแข็งขึ้น จนถึงวันที่เขาจะปรากฏตัวต่อชนชาติอิสราเอล